สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 16 พฤศจิกายนลงสนามหลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่า แต่ละคู่นั้นสกอร์มีกันบ้างนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับแอดมินขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับแอดมินมีธุระด่วนนะครับ ก็เลยไม่ได้อัปเดตนะครับโลโก้ธงของทีมชาติให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับแอดมินต้องขอประทานอภัยลูกเพจทุกๆท่านด้วยนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกจูบิโลอิวาตะพ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอส3-4 ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ บังกลาเทศชนะมาลดีฟ2-1 และเนปาลชนะอัฟกานิสถาน2-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ อุรุกวัยชนะโคลัมเบีย 3-2 และเปรูเสมอชิลี 0-0 ผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก อาเซอร์ไบจานเสมอเอสโตเนีย 0-0 อันดอร่าพ่ายมอลโดวา 0-1 มอนเตเนโกรพ่ายไอร์แลนด์ 0-2 ตุรกีเสมอเวลส์ 0-0 จอร์เจียเสมอยูเครน 1-1 เนเธอร์แลนด์ชนะฮังการี 4-0 แอลเบเนียเสมอสาธารณรัฐเช็ก 0-0 เยอรมนีชนะบอสเนีย 7-0 และสวีเดนชนะสโลวาเกีย 2-1 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เอบาชนะลาซิ่งฟอร์โรส 2-0 คาเตลอนพ่ายมิลันเดส 1-3 เอเดนเซ่ชนะอาบาเซนเต้ 2-0 เลเบนเต้เสมอเอลเช่ 1-1 ลาซิ่งแดนันเดชนะปูกอส 2-0 และสปอร์ติ้งคีกอนพ่ายกานาดา 1-2 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เอ็กเชสเตอร์ซิตี้เสมอลิงคอล์นซิตี้ 0-0 คู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้สตีฟเนตเลื่อนการแข่งขันนะครับ แบ็กพูลเสมอนอร์ทแฮมตัน 0-0 บริสตอลโรเวอร์เสมอคอรีทาวน์ 0-0 แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอบาร์ลี่ 1-1 คู่ระหว่างชาลตันกับปีเตอร์โบโลเลื่อนการแข่งขัน เลตันโอเรียนกับเมนฟิลด์เลื่อนการแข่งขัน เลดดิ้งชูบิลลี่เลื่อนการแข่งขัน สต็อกพอร์ตชนะเล็กแฮม 1-0 และคู่ระหว่างวีคอมกับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์คู่นี้ก็เลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ มีตันคินดอนชนะเชอร์เนม 3-2 เอ็กคิงตันเสมอสวิดอนทาวน์ 2-2 แบโร่พ่าย FC วิมเบิลดัน 1-3 บอมรี่เสมอคาร์ไลยูไนเต็ด 1-1 โคเชสเตอร์เสมอแบนฟอร์ดซิตี้ 1-1 คูอเล็กซานดราชนะนอร์ทเคาน์ตี้ 2-0 ดอนคาสเตอร์โรเวอร์เสมอซัลฟอร์ดซิตี้ 1-1 ฮาโลเกตทาวน์ชนะเชสเตอร์ฟิลด์ 2-1 มอลแคมพ่ายพอร์ตเวล 0-1 นิวพอร์ตคันที่เสมอกิมบี้ทาวน์ 0-0 ทันสเมียโรเวอร์กับพีวูดทาวน์เลื่อนการแข่งขัน และวอร์ซอกับจิลลิงแฮมคู่นี้ก็เลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือก เอธิโอเปียพ่ายแทนซาเนีย 0-2 และกีนีชนะดีอาร์คองโก 1-0 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอล ยู-17 ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือกกรีซ ยู-17 ชนะทางด้านอาเซอร์ไบจาน ยู-17 3-0 ฮังการี ยู-17 เสมอโรมาเนีย ยู-17 0-0 โปรตุเกส ยู-17 ชนะฟินแลนด์ ยู-17 5-1 และบอสเนียชนะลิเตนสไตน์ไป 6-0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนประจำวันที่ 17 ขอประทานอภัยนะครับ 16 นะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ให้กับ Channel modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ